ขณะนี้เรากำลังขึ้นเขากระโจมกับทางที่มหาโหดโหดโหดเพื่อจะไปล่าทะเลหมอกกับวิวที่ใกล้กรุงเทพที่สุดไป Let's go ไปดูทางขึ้นทางออฟโรดสุดๆ โอ้โหพี่ นี่มันคือของจริง จะมากางเต็นท์กันนะคะ ถูกไหมวะ เราจะมาทำข้าวกัน อุ้ยเข้มเข้มสุดเขตประเทศไทยภาคตะวันตก ว้าว สวัสดีค่ะทุกคนขณะนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ทางขึ้นของเขากระโจมแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นเนาะก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นกระบะน้อยตัวนี้ที่ไม่น้อย เขากระโจมเนี่ยมันจะเป็นจุดกางเต็นท์ที่เขาว่ากันว่าเป็นวิวที่สวยที่เห็นทะเลหมอกใกล้กรุงเทพที่สุด แต่ว่าทางมันก็ค่อนข้างจะมหาโหดนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปแคมปิ้งแล้วก็ไปดูทะเลหมอกกัน ซึ่งจะบอกว่าวันนี้คนมาเยอะมากแพนไปดูเร็ว พี่คะพี่ช่วยบอกหนูหน่อยได้ไหมว่าวันนี้มีลูกค้ากี่คน
อืม
ก็แสดงว่ามีหนูแค่สองคน
ก็ดีนะ
นั่นแหละทุกคนไปเดี๋ยวเราจะขึ้นกระบะกันตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มากับมือถือเครื่องใหม่ของเราด้วย ก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะคะนี่ ขอบคุณค่ะพี่ กับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาช่วยเราถ่ายรูปในครั้งนี้ แล้วก็จดบันทึกข้อความจะไปดูกันปะขึ้นกระบะไปเขากระโจมกัน ใช้เวลานานไหมจ๊ะพี่จ๋า สี่สิบห้า นาทีกับระยะทางกี่กิโล
ถ้าไม่โม้นะ สิบกิโล
สิบกิโล สี่สิบห้า นาที
แต่ถ้าโม้ไปเรื่อยก็ประมาณชั่วโมง
ไม่โมค่ะ
เฮ้ยโม้หน่อยก็ได้
โอเค ปะขึ้นเขากระโจมกันจ้า ก็ทุกคนพูดเลยว่าคลิปเนี้ยเราจะไม่มาแค่มาม่าแน่นอน เราจะทำอาหารให้แกกิน พูดเลยว่าอร่อยมาก ทางน่ากลัวอยู่นะ พี่เขาก็เล่นน่ากลัวอยู่นะ สวัสดี ราชบุรี เขาบอกว่าการขับรถกระบะขึ้นเขากระโจมเนี่ยนะ เป็นทางที่ยากมากๆ สายลุยสาย adventure จะต้องมาลองสักครั้งนะคะทุกคน โอ้ยทางแบบไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย นี่คือท่าอะไรเอ่ย เนี่ยนะคะทุกคน นี่ก็คือทางขึ้นเขากระโจมของเรา พี่คะ
ขา
ทำไมมันถึงต้องมีศาลเจ้าตรงนี้อ่ะ เป็นเจ้าพ่อเขาคอด
เขาคอด
เขาคอด
เขาคอดก็คือเส้นเขาที่มันเป็นช่องแคบ
ก็เลยต้องมีศาลเจ้าไว้เหรอ
พระเจ้าก็เป็นที่พึ่งพาจิตใจของคนทำทำงานสมัยก่อน
อ๋อ น่าจะมีมานานแล้วเนาะ
ถ้าจะเล่าให้ลึกๆไม่ได้เดี๋ยวน้องกลัว
ใช่พี่หนูว่ามันต้องมีประเด็นแน่เลยอ่ะ
<laughs> อย่าพูด
พี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เล่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ อยากรู้อ่ะ เล่าสักนิดนึงได้ไหมคะ
อ่า คนแต่ก่อนเขาเล่าให้ฟังว่าคนทำแร่เมื่อก่อนเยอะทำแร่ก็ทำนี่เขาเล่าให้ฟังนะเวลามีคนตายเขาก็มาโยน
คือเวลามีคนตายเขาก็จะ
คือคือคือการตายเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นการตายแบบมาลาเรียอะไรประมาณ
เอามาโยนทิ้งไว้เหรอ ว้า
<laughs>
โอเคค่ะ หนูพอรู้แล้วทำไมพี่ถึงไม่ค่อยอยากเล่า
โอ้ยเรื่องราวข้างบนเนี่ยมันยาว
อืมพี่พอจะมีเวลาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงในการเล่าไหมคะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
อ่ะ ได้ได้โอเค ดูมอไซค์นี่ ทางออฟโรดสุดๆแกดูทางขึ้น โอ้โหพี่ นี่มันคือของจริง และนี่ก็คือหนทางการขึ้นเขากระโจมลานกางเต็นท์ที่เขาว่าเห็นทะเลหมอกใกล้ที่สุดของกรุงเทพมหานคร ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำเนาะที่เราต้องขับผ่านนี่ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ ตกใจหมดเลย นั่นไง ไอ้ถึงแล้วเป็น สิบกิโลที่ยาวนานมาก ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ปะเดี๋ยวเราไปแบกของแล้วก็ไปกางเต็นท์กัน มา ก็เดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันนะคะ อันนี้เราใช้ เอ็ม เอส อาร์ Hubba ยังไม่ได้ทำความสะอาดตั้งแต่ดอยหลงเชียงดาว วิธีการก็คือกางออกมาเลยจ้ะปึ๊บ อย่างนี้ มันก็จะมีเป็นไม้อย่างนี้นะ ซึ่งไอ้รุ่น เอ็ม เอส อาร์ Hubba Solo เนี่ย มันจะเป็นไม้เดียวที่มันต่อกันได้หมดเลย เน่ามากเลยอ่ะ มันก็จะเป็น อย่างนี้ แล้วก็ต่อเข้ากันได้หมดเลย ใส่ไปในรู มันจะมีรูอยู่ปลายมุมของเต็นท์เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมีที่หนีบตรงนี้นะ แล้วเราก็เอามาเกี่ยวตรงนี้ได้เลย ได้เป็นโครงมาแล้ว flysheet ครอบ flysheet ไปที่เต็นท์ เพราะว่ากลางคืนมีน้ำคงน้ำค้าง แล้วก็กันพวกกันลมกันอากาศหนาวได้ประมาณหนึ่งนะคะ ถูกไหมวะ นี่เสร็จแล้ว แต่ว่ามันก็ยังจะยกได้อยู่นะคะ ถ้าเราไม่ปักสมอเนาะ อันนี้ก็คือสมอ นี่ก็ปักลงไป จริงๆ ถ้าไม่มีค้อนมันก็จะปักง่าย ซึ่งมันก็ดูไม่ค่อยได้
จะรอดไหมเนี่ย
และนี่ก็คือที่พักของเราในคืนนี้นะคะ รูปเราเขียนข้อความเอาไว้ เพราะว่ารอบนี้นะคะทุกคน เจ้า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง เขามาพร้อมกับปากกาในตัวจ้า คือถ้าใครที่เป็นแฟน Samsung อยู่แล้วก็จะรู้ว่าปากกาเนี่ยมันจะมาในรุ่นของ Note ใช่ไหม แต่รอบเนี้ยรุ่น S เนี่ยเขามาพร้อมกับปากกาแล้วนะคะ เอาไว้ทั้งจดข้อความเอาไว้เขียนเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเซ็นลายเซ็นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าที่เราชอบที่สุดก็คือเจ้าตัวนี้สามารถถ่ายรูปได้ อันนี้คือเคล็ดลับของเราเลยนะ ใครถามว่าแบบไปคนเดียวถ่ายรูปยังไง เดี๋ยวจะทำให้ดูอ่ะสมมติว่าเราวางไว้ตรงนี้นะคือน้องอ่ะสามารถถ่ายระยะไกลได้โดยที่เราอ่ะไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา เฮ้ยสวยเลยนะเนี่ยแสง ทำเป็นเผลอๆกดไปเรื่อยๆ แล้วก็เราสามารถใช้ปากกาในการเปลี่ยนโหมดได้ นี่คือโหมดวิดีโอ วิดีโอชึงถ่าย ไอ จี Story ลง Story ถ่าย Reel ถ่าย TikTok ก็ถ่ายได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเราไม่ต้องแบบเดินไปเดินมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นข้อดีของการที่มีปากกากดถ่ายรูปได้นะ เราใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย texture ปากกาคือดีมากๆ แบบจับง่ายขึ้น แล้วก็มีความไวในการเขียนเนี่ยตอบสนองดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ นี่รูปก็จะประมาณนี้ สวยไหม มีความย้อนแสงแล้วก็ติดกับพระอาทิตย์นะ แต่ว่าทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันก็ยังไม่ได้ต่างอะไรมาก แต่ที่เจ๋งกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ ทุกคนคือรุ่นเนี้ยถ่ายกลางคืนดีมากๆ คือเราอะได้ใช้มาสักพักนึงแล้ว แล้วคือเวลาถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ย คือมันจะมีความสว่างขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็เห็น detail ของภาพได้เยอะขึ้นมากๆ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวกลางคืนอ่ะ เดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ก็คือมือถือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง Yeah bro. นี่นะคะทุกคนฝั่งนี้ไปกรุงเทพฝั่งนู้นไปพม่าแล้วก็ไปราชบุรีนะ ก็จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นชายแดนเนาะฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งพม่าฝั่งนู้นนะคะ เงียบสงบมากเพราะว่าข้างบนนี้ไม่มีใครเลยนอกจากเราอีกแล้ว ดูสิ สุดเขตประเทศไทยภาคตะวันตก ว้าว
Don't know why, but I'll, I'll be toasting all my life.
แค่ดูดิ ตรงนี้แบบภูเขาแบบหลาย layer มากเลยอะถ้านับก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก layer ที่แบบเป็นภูเขาซ้อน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  ไกลมากแบบ เวลาเห็นอะไรเงี้ยชอบคิดว่าแบบ ตรงตรงนั้นมันจะมีอะไรอยู่อะแบบว่ามันจะแบบเป็นวิวยังไงนะ เป็นแบบว่าผู้คนยังไงนะ มีใครอยู่ในนั้นไหมนะอะไรเงี้ย ชอบจินตนาการ โอ้ยภูเขาสวยมากเลยมันเป็น layer เลยว่ะแกดูดิ สวยไหมสวยเนาะ ธรรมชาตินี่ มันสวยงามสวยงาม ก็เดี๋ยวเราจะดูพระอาทิตย์ตกกันตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงสิบสี่นะคะ น่าจะอีกแป๊บนึงก็น่าจะลาลับฟ้าไปแหละปาแกเดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกกัน
The time here and now.
และขณะนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง เราจะมาทำข้าวกัน ในหลายๆคลิปนะทุกคน เราทำกินแต่มาม่าใช่ไหม คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่เราโชว์ฝีมือการทำอาหารของเรา ซึ่งเมนูวันนี้ก็คือข้าวไข่เจียว
หวานมาก
เราจะเทข้าวลงไป ประมาณนี้ อุ้ยเยอะไปไหมอ่ะ ได้อยู่ แล้ววิธีการทำก็คือเราจะเอานิ้วชี้วางบนข้าวแล้วก็วัด อันนี้ล้างมือแล้วนะ โอเค ประมาณนี้ จะรอดไหมเนี่ย อุ้ยว้าวโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอ เราจะมาทำไข่เจียวกันรอก่อน เราจะโชว์ฝีมือการตอกไข่ด้วยมือเดียว นี่ เราอะทำเป็นตั้งหลายอย่าง เราเป็นทั้งแม่บ้านแม่เรือน แม่สีครัว ต่อมาก็ใช้ น้ำมันหอย อุ้ยอุ้ยเค็ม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 
โอ้ยพลอย
คือเมื่อกี้มันมืด มันก็เลยไม่เห็นนะเพื่อน วิธีทำไข่เจียวเนี่ยก็ต้องตีให้มันละเอียดทุกคน ตีไข่เจียวให้ละเอียดละเอียดละเอียด ว้าว ว้าว เห็นไหม อื้อหือ
อร่อย
แข็ง เฮ้ยแกมันไหม้แบบไหม้มากเลยอ่ะ อีกสักรอบอีกสักรอบขอแก้ตัว พูดเลยว่าที่บ้านผมมาเรียกว่านักพัฒนาอย่างรวดเร็ว ก็คือถ้าล้มแล้วอ่ะครั้งหน้าจะไม่พลาดแน่นอน จัน ไม่เชียว ได้แล้ว ต่อไปต่อไปเราจะมาทอดไข่เจียวกัน
กลัวเหลือเกิน
ทำไม เทน้ำมัน ได้ยังอ่ะ เอาละถึงเวลาสำคัญของการทอดไข่เจียว ว้าว เฮ้ย ดูดี เฮ้ย ดูดีนะเนี่ยโอ้ ไม่ ทุกคนเราเปลี่ยนเมนูแล้วเราทำไข่คนดีกว่า
กิน
แกคิดดูคนมันบ้าเลย ไข่เจียวยังไม่รอดเลยดูสิ ว้าว ดูดิ ว้าวอุ้ยน่ากินมากเลยหอมมาก ทุกคนเราพูดเลยนะว่าเราเป็นคนที่ฝีมือทำอาหารเนี่ยล้ำเลิศมากคือที่บ้านเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ทำ YouTube นะทุกคนคือเราจะกลายเป็นเชฟไปแล้วว่าคือรายการ Master Chef เราต้องมีเราเข้าแข่งแล้วเว้ยแต่ว่าเราไม่อยากแข่งเพราะถ้าเราแข่งปุ๊บอะเราจะกลายเป็นเหมือนแบบเหมือนซื้อแบบชนะไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่อยากให้มันรู้สึกว่ามันขาดลอยเกินไป มันไหม้อะทำยังไงให้มันไม่ไหม้อะตึนสภาพดูไม่ค่อยได้แต่อร่อยชัวร์ ไหนมันยังไงซิ
ขม
อะไรนะ
ขม
ขมอะไรมันไม่เห็นได้ขมเลย
มันไหม้เนี่ย
เราว่ามันก็ทำดีอยู่นะ
มันเป็นไง มันเป็นไง เพื่อน
ขม
มันเป็นไรเพื่อน
ขม มันไม่ ไม่ไหวเลยว่ะ แกอยากกินเลยสงสาร โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองถ่าย night mode กันนะฮะ มาดูว่าเจ้า Samsung Galaxy เอ ส ยี่สิบสอง เนี่ยมันจะ work หรือเปล่า นี่ ไม่รู้ว่าในกล้องน่าจะมืดมากๆอะแต่ว่ามาดูกันว่ามือถือเครื่องนี้มันจะเห็นขนาดนั้นไหม นี่เป็นไง เห็นชัดมาก อันนี้ก็คือความโหดของกล้อง Samsung เอส ยี่สิบสอง ที่เราบอกไปนะว่ามันสามารถถ่ายกลางคืนได้แบบดีมากๆ เป็นไงชัดไหม
ชัดชัดโคตร
เออ แบบมันเห็นแม้กระทั่งดาวตอนกลางคืนนะทุกคน มันเห็นแม้กระทั่งดาวตอนกลางคืนน่ะ คือมันไม่ได้แบบใช้ยากเลยนะเว้ยทุกคน มันแบบกดอื่นๆเว้ย แล้วเราก็กดกลางคืนอะแล้วเราก็สามารถกดถ่ายอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวเราให้ดูอ่ะรูปนี้แล้วกัน สถานการณ์จริงเราจะกดถ่าย ก็ต้องอยู่นิ่งๆนิดหนึ่ง ตึ้ง แล้วดู นี่ คือกล้องมันสามารถพุชแสงให้มันแบบสว่างได้ขึ้นเยอะมากๆทุกคน แล้วมันก็ยังแบบเก็บรายละเอียดของฉากข้างหลังได้ดีมากๆนะ เดี๋ยวให้ดูนี่ คำว่าแบบรักนะเขากระโจมจุดชมวิวเขากระโจมเนี่ย มันยังเห็นได้อยู่เลยอะ เดี๋ยวเราจะให้เทียบกับเวอร์ชั่นที่เราไม่ได้เปิดโหมดเนาะ นี่มืดตึบ นี่คือเวอร์ชั่นที่ไม่ได้เปิดโหมดนั้น แล้วก็นี่คือแสงสภาพจริงของที่อยู่ตอนนี้เลยนะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆ เพราะปกติแล้วอะทุกคนน่าจะเห็นเวลาเราเที่ยวเราไม่ค่อยถ่ายกลางคืนเนาะ เพราะว่ามันเก็บภาพไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ทั้งวิดีโอด้วยมันก็แบบดันไม่ค่อยถึง ดันแล้วก็แตกอะไรเงี้ย get ไหม แต่ว่ามือถืออะมันสามารถเก็บภาพนิ่งแล้วมันก็ยังเห็น moment เห็นจังหวะ เห็น detail ของภาพได้อยู่ แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เห็นแค่จางๆ แต่มันคือเห็นชัดมากอะไรเงี้ย ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นข้อดีของของการได้เก็บ moment ของภาพถ่ายในทุกช่วงเวลาเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเดินทางมันไม่ได้แบบจะถ่ายแค่ตอนเช้าไง มันมี moment แบบรอบกองไฟกับเพื่อนๆตอนกลางคืนอะไรเงี้ย เพื่อนเยอะๆ เก็บ moment ของเพื่อนๆ คือมันมีหลาย moment ที่เราอาจจะพลาดไปในช่วงกลางคืนเนาะ แต่ว่าถ้าเราแบบมีโทรศัพท์ที่มันสามารถเก็บจังหวะอะไรเงี้ยตอนกลางคืนได้ดี มันก็จะแบบมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะทุกคน ไม่ได้ขายของนั่นคือเรื่องจริง
ไม่ขายเลย
<laughs> ไม่เนียนเลยเราสวัสดีตอนเช้าทุกคน แสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตื่นสาย ว้าว ยังไม่มีใครเหมือนเดิม แสงเช้าก็กำลังจะขึ้นมาแล้วทุกคน โอ๊ยเป็นขี้เกียจแป๊บ อรุณสวัสดิ์กับเช้าวันใหม่ค่ะ นี่คือวิว นี่คือวิวพระอาทิตย์ขึ้น ยามเช้า ที่ห่างจากกรุงเทพเพียงแค่สามชั่วโมงเท่านั้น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  ว้าว ดูสิทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นจากฟ้าแล้ว สวัสดีจ้า เช้าวันใหม่
You'll always steal my breath away.
เอาล่ะ โอ้โห สภาพ หน้าแบบสิวขึ้นยับเยิบไปหมดเลย เอออะไรคือการเอากล้อง GoPro มาส่องหน้าตัวเองดูสิว <laughs> เอาล่ะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เราก็ขับรถจากกรุงเทพมาประมาณสามชั่วโมงนะ เพื่อมาแคมปิ้งดูวิวบนเขากระโจมนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเสน่ห์ของเขากระโจมอ่ะ มันอยู่ที่การการขึ้นมาเว้ยทุกคน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นทางที่ค่อนข้างโหดประมาณนึงเลยนะ แบบทั้งชันขึ้นยากต้องแบบว่าลุยน้ำอะไรเงี้ย สนุกดีเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันอยู่ใกล้กรุงเทพแต่เราสามารถสัมผัสความแบบแคมปิ้ง adventure ได้อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าใครที่มีเวลาแค่วันหรือสองวันอะแล้วอยากจะมาแบบแคมปิ้งกางเต็นท์ดูพระอาทิตย์อะไรเงี้ยขึ้น four wheel ก็เขากระโจมก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เราแนะนำแล้วกัน ประมาณนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะคะ ก็คลิปนี้เราก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยบันทึกเรื่องราวของเราก็คือเจ้า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสอง ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ที่มาถ่ายรูปให้เราเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็มีปากกา S Pen สำหรับเขียนข้อความได้ด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็หวังว่าใครที่มีเวลาหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็มาเที่ยวเขากระโจมกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย